ถ้าใครกำลังหาซื้อ coin ในเกม FIFA อยู่นะครับ ไปดูกันได้เลยที่ FIFA Ultimate Team Coins แล้วก็ใช้โค้ดของผม iNat94 จะได้ลดอีก 5%นะครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปดู Storetopup Digital Key ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะสอนให้ว่าซื้อ coin ใน PC โทรศัพท์ iOS หรือว่า Android อ่ะซื้อ coin ยังไงครับ หลังจากกดลิงก์สปอนเซอร์ในวิดีโอของผมนะครับ เพจอันนี้จะขึ้นมาให้แล้วก็กด FIFA 15 Player Auction นี่ครับ มันจะมีให้เรียก Xbox PlayStation PC iOS Android เรามาดู 3 อันนี้กันครับ เริ่มจากอันง่ายๆกันเลยนะครับ iOS กับ Android อ่ะง่ายที่สุดแล้วครับ สมมุติว่าผมจะซื้อ iOS มันเป็น Apple ใช่ป่ะ กดไป แล้วก็มันมีราคาให้เราเลือกครับ สมมติล้านหนึ่งผมจะซื้อล้านหนึ่งก็กด submit หลังจากกด submit ไปแล้วนะครับ เพจอันนี้จะขึ้นมาให้ แล้วก็กดไปเลยครับ player name ก็พิมพ์ชื่อนักเตะที่คุณจะขายให้เขาไปครับ สมมุติผมจะขายใครดีว่ามัตติชก็พิมพ์ไปครับมัตติชเอานี่มันมัตติชที่ไหนวะลงไป นี่ครับมัตติช CDM 82 ใช่ป่ะ ก็กดไปมัตติชแล้วก็ your team name แปลว่าทีมของคุณอะชื่ออะไรครับจริงอะบนเนี้ยตรงเนี้ยมันจะบอกทีม name ของคุณอะก็พิมพ์เข้าไปครับชื่ออะไร สมมุติว่าทีมของผมชื่อ inat94 ใช่เปล่าครับ ก็พิมพ์ไป inat 94 นี่สมมุติว่านี่ชื่อทีมของผมนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปในเบอร์ 2 นี่ เบอร์ที่ 3 ที่แดงๆ นี่นะครับ มันเขียนว่า set start price at ก็แปลว่า Matic ที่คุณจะขายให้เขาอะ minimum ต้อง 749,000 ครับ แล้วก็ maximum 1ล้าน21 ก็1-4 step ง่ายขนาดนั้นเลยครับ มาดู step ที่ 5 กันครับ มันบอกว่า player level player level ก็แปลว่า ใบของคุณเป็นอะไร ใบสีทอง ใบสีอะไร bronze gold silver อะไรแบบนี้ สมมติ Matic มันเป็น gold มันเป็นใบสีทอง ผมรู้ว่ามันเป็นใบสีทอง ก็กดไปครับใบสีทอง gold card choosing bronze player level can be delivered faster แปลว่าใบสีบรอนซ์อะถ้าคุณขายใบสีบรอนซ์ให้เขา เขาจะส่งให้คุณเร็วกว่าครับ แล้วก็ step สุดท้ายเบอร์ที่ 6 นี่นะครับ auction duration แปลว่าคุณต้อง set auction ของคุณอะคุณต้องเซตใบที่คุณขายอะติดไว้ในตลาด 3 วันครับ หลังจากนั้นก็ลงมาที่นี่ครับ I have already listed the player on the transfer market ก็กดไปครับ หลังจากกดปุ่มนี้แล้วนะครับ step ที่ 3 จะขึ้นมาให้ทุกคนครับ อีเมลก็อีเมลของคุณครับ อีเมลของคุณตอนนี้ใช้อะไรก็พิมพ์เข้าไปใช่ป่ะครับอีเมลของคุณ แล้วก็คูปองนี่นะครับ พิมพ์ไป inat 94 แล้วก็กด submit แล้วคุณจะได้ราคาลดเหลือ3พาว 6p ครับ หลังจากคุณใส่อีเมลของคุณไปแล้วใช่ป่ะครับ แล้วก็คูปองโค้ดของผม inat94 คุณจะได้ลดราคาอีกครับ แล้วก็step ที่ 4 จะขึ้นมาให้คุณครับ payment ก็ PayPal Mastercard อะไรพวกนี้ที่คุณใช้อยู่ครับ ก็กดไป แต่ผมตอนนี้ผมใช้ PayPal ก็กด PayPal มันกดไปแล้วครับ PayPal step ที่ 5 มันจะไม่ขึ้นมานะครับ ผมต้องกด Mastercard ก่อน แล้วก็กลับไปที่ PayPal ถึง step 5 จะขึ้นมาครับ หลังจากนั้นขึ้นมา มันก็บอกว่า check your detail check your order details player name แปลว่าคนที่ผมจะขายก็ Matic Club name ก็ชื่อทีมของผมครับ inat94 นี่ทีมผมนะครับ ทีมของคุณก็ทีมชื่ออะไรก็เขียนไปครับ แต่นี่มันแค่เช็คครับ แล้วก็ product ผมจะซื้อ iOS coin 1M ราคาตกจาก 6 พาวเหลือแค่ 3 พาวแล้วก็กด check out หลังจากกด check out นะครับ อันนี้จะขึ้นมา PayPal เพราะผมเลือกวิธีจ่ายของผม PayPal PayPal ก็ขึ้นมาครับ ใส่อีเมล password ไป log in แล้วก็ confirm แค่นั้นอะง่ายครับ ก็แค่นี้อะครับ iOS กับ Android มันเหมือนกันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ เนี่ยเหมือนกันเลย iOS Android Order Confirmation มันเหมือนกันครับ Order พวกขายง่ายๆก็ iOS กับ Android ครับ แต่ขายยากนี่ PC PlayStation กับ Xbox นะครับ Player Auction PC กดไปสมมติผมจะซื้อเท่าไหร่ดีวะ300K อะ ก็กด submit ไป แล้วก็เพจอันนี้จะขึ้นมาให้ครับ แล้วก็ตรงนี้ใช่ป่ะครับ มันมีคนให้เราเรียก มีสมมติรีบรีฮัสซัดโรเบนฟิลิปลาม คอสตาเพโรตตี้แล้วก็ดีมาเรีย พวกนี้ก็แปลว่านะครับ คุณต้องใช้คนหนึ่งในตัวที่เขา list ให้เนี่ย ต้องกดไปครับ สมมติผมจะเรียกดีมาเรีย 87ดีมาเรีย เห็นไหมเราเรียกแล้วก็มันจะขึ้นมาครับ แปลว่าเราต้องมีตัวนี้แล้ว ตัวดีมาเรียนี่ 87 ตัวดีมาเรียนี่เราต้องมีแล้วครับอยู่ในคลับของเรา หลังจากกดดีมาเรียไปแล้วนะครับ ชื่อมันจะขึ้นมาให้เลย Angel Di Maria Start Price Buy Now Price มันจะจัดให้เองเราไม่ต้องกดอะไรครับ ก็แค่กดดีมาเรียแล้วก็พวกนี้จะพิมพ์เองครับ ตอนนี้คุณแค่ต้องใส่อีเมลของคุณไปครับ ก็ถ้าลงมานะครับ มันจะเขียน step 2 step 2 payment ที่ผมบอกแล้วใส่ payment ไปครับ เลือกอะไรก็ได้แล้วแต่คุณ แต่ผมใช้ PayPal ครับ เพราะ PayPal ง่ายที่สุดเลย แล้วก็คูปองนะครับ ใส่ไป inat94 submit ราคามันจะลดให้ครับ เหลือแค่ 10 ปอนด์19 เองครับ แล้วก็กด check out แล้วก็ แล้วก็หลังถ้าคุณกด check out แล้วนะครับ เหมือนเดิม PayPal จะขึ้นมาครับ ใส่อีเมลกับ password ของคุณไป login confirm ซื้อแค่นั้นง่ายครับ แต่ก่อนจะไปผมจะมา explain ตัวนี้ให้ดูครับ สมมติดีมาเรียนี่ใช่ป่ะครับที่ผมจะซื้อแล้วก็ขายมัน ดูราคาต่างมันครับดีมาเรีย203,000 minimum maximum นะครับ304,000แต่ทำแบบนี้เขาให้เราทำอย่างกับเราซื้อดีมาเรียมา203,000แล้วก็ขายมัน304,000ให้เขาอะถ้าซื้อแบบนี้นะครับ เราต้องทำอย่างกับประมาณ 2 หรือ 3 ครั้งถึงจะได้ครบ 300K ที่เราซื้ออะครับ ก็แค่นี้อะครับ PC iOS กับ Android ผมสอนซื้อยังไงก็บอกไปแล้วครับแค่นี้แต่ง่ายที่สุดก็ iOS กับ Android อะครับ PC PlayStation กับ Xbox ซื้อทาง Player Auction เนี่ยมันยากมากครับ แต่ถ้าดีที่สุดก็ Account Trade ที่ผมเคยบอกแล้ว Account Trade นี่มันง่ายมากครับ เราแค่ order เราอยากได้เท่าไหร่ใช่ป่ะ สมมติ PS4 ผมเล่น PS4 จะ order 4M 39 pound Account Trade นี่เขาจะส่ง Account ที่มีเงิน 4M อยู่ในนั้นมาให้เราครับ ให้เราใช้ ก็แค่นี้อะครับ ถ้าต้องการช่วยอีกนะครับ คอมเมนต์มาข้างล่างได้ หรือว่ามาหาเพจผมได้ inat94 ผมจะช่วยตลอดครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วย แล้วก็กดปุ่มติดตามข้างล่างได้นะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ครับคราวหน้า วันนี้ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ